สวัสดีครับ พบกับตลาด YP อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ขอนำเสนอเป็น Nissan sunny neo ครับ ตัวท็อปนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับผม Airbag ABS ไม่เคยติดแก๊สครับ ราคาเพียง 49,000 บาท พิกัดดูรถหนองไผ่แก้วบ้านบึงนะครับ รถจดทะเบียนปี 2546 ครับ ถ้าใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือติดต่อเจ้าของโดยตรง ก็สามารถดูเบอร์โทรได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ผมใส่เบอร์โทรที่ใต้คลิปเรียบร้อย ภายในสวยครับ รุ่นนี้เป็นลายไม้เกียร์ออโต้เบาะหนัง กระจกไฟฟ้านะครับ รถใช้งานนะผม กันแดดกันฝน ราคาไม่แพง 49,000 บาท ไม่เคยแก๊สด้วยนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ตลาด YP ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ